วันที่23มีนาคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่80ที่ข้าพเจ้านางสาวสาวราัลวิสุทธิศักดิ์ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริศลมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์ยบูชาแต่อุคูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติะระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอาคาัคระในพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิญ อดสวดที S <S ่หนึ่งชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเลยสวดตะราคันตุเทวตาสัทธรมมุนิราชัสสสุนันตุสังกโมกทางสักเทกาเมจารูเปคิริสิคารัตเตเจสตาอิเขวิมานีที่เป็นลัตธิจคาเมตะดุ้ว่านัคฐาเนรเคหัวถึงหิเคเตภูมาจยานุเทวาทรัฐาชัลถาราวิสเมยขขคันทับพนาคาติดสันตาสันติเกยังมุนิวราวาจันังสาธเวงเมสุนันตุธรรมะสอนาการอยมันันตาธรรมะสอนาการโยมันทันตาธรรมะ อาานนมันัตบทสวสดที่ลูกกันหนึงนะคะแอปนีป้กดนึงกดนึงหน่อยเลยบทสวดที่สองภูชาพระรัตนตรยัยอิมินาสากาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสากาเลนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะบทสวดที่สามบทกราบพระรัตนตร,รัยอรหัสมาสามุโทโภพควาพุทธังพักวนตาห์กิวาเทมิสวากขาโตพระวตาธมโมธรรมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะวะโตสาวะกสังโฆสังฆนามมิบทสวดที่สี่น้มกากรสิทธิคาถานโมตัสสาวะกะวะโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสาวะกะวะโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสาวะกะวะโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดที่ห้าใจสันนคมนะปาฐะอรงนี่ตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ได้ไหม พุทธังสานังขะฉามิธรรมังสานังขะฉามิสังฆังสานังขะฉามิทุติยมปีพุทธังสานังขะฉามิทุติยมปีธรรมังสานังขะฉามิทุติยมปีสังฆังสานังขะฉามิตัตติยมปีพุทธังสานังขะฉามิตัตติยมปีธรรมังสานังขะฉามิตัตติยมปีสังฆังสานังขะฉามิหมวสดที่เจ็ด บทสวดที่6สัจจะกิริยาคาถานัตติเมสนาอันยังุูโธเมสนังวรังเอเตนะสัจวัตเชนะโสติเมหนตุสัพพทานัตติเมสนางอันยังธรมโมเมสนังวรังเอเตนะสัจวัตเชนะโสติเมหตุสัพพทานัตติเมสนางอันยังสังโฆเมสนางวังเอเตนะสัจวัตเชนะโสติเมหตุสัพพทาบทสวดที่7มหาสมัยสูตร เอวามเมสุตังเอกัางสัมมายังพระควาสเกสุวิหาราติกปิละวัตถุสมงมหาวเนมหาตาพิขูสังเคนะสัตติงปัญจมาเตหิพิขูส่สเตหิสเปเหวะอรหันเตหิทัสหิโลกธาตุหิเทวตาเยปุยนะสันิปติตาหนติพระควันตังทัศนายาพิขูสังคันจะอัตโขจะตุนังสุทธาวาสก,กายิกานังเทวานังเอตตะทั้งโหสิอายังโขพระควาสเกสุวิหาราติกปิละวัตถุสมิงมหาตาพิข ขุสังเคณนะัสตทิงปัญจมัตเตหิพิขูสเตหิสัพเพเหวะอัน,นเตหิทัศหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยบุเย,ยนะสันติปติตาโหติภควันตงังทัศนายพิสุขพิขูสังคันจะยานุนามนยามปิเยนะภควาเตนุป,ปักังกเมยามะอุปสังกมิตวาพระโตสันติเก ปัจเจกคถาพาเสยยามาติอนาโขตาเทวตาเสยยาถาปีนามะพลวปุริโสสามัญชิตังวาปะหังภาษาเรยะภาษาทิตังวาปะหังสามินเชยยเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตตะลิตาพระวัตโตปุรัโตปะตุระหังสุอตโคตาเทวตาพระวัคคาวันตังอภิวาเทตวาเอกะมันตังอัตถังสุเอกะมันตังติตาโขเอกาเทวตาพระวัตโตสาธิกเอิมังคาถังอภาษีมหาสมโยปวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตมหะ อิมังธรรมสมยังลักกิตาเยวะอัปราชิตสังคันติอัตโคอ,อัปราเทวตาพระคุโตสันติเกอิมังขทังกภาสิตต,ะตะลลโขพิคโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารธิวะเนตานิฆาเหตวาอินทริยาระคันติพันติตาติ อัตโขวปราเทวตาพระโกโตสันติเกอิมังคาถังกพาสิเฉตวารีลังเฉตวารีบีทางอินทัีลังโอหิจามมีชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักปุตมาตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโขวปราเทวตาพระโกโตสันติเกอิมังคาถังกพาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนเตฆมิสันติอภัยยาภูอภัยยาภูมิงปะหายะมนุสังเทหังเทวกายังป่อุปะริภูเรสันติติ อัฏฐโธพัวาพิขูมันเตศเยปุญญะพิขเวทัสสุโลกขาตุสุเทวตาสันนิปฏิตาหตุติตถาคตังทัศนายาพิสุพูสังคัญจะเยปิเตพิขเวหุอเหสุงอาตีตมัทนานัฐฐานโตสมาสมุทาเตสัมปิภควันตานางเอตปะระมาเยวะเทวตาสันสนิปฏิตาเฮสุงเสยยันาปีไมหังเอตระหิเยปิเตพิขวเวพระวิสันติอาานาคาตามัทนานัะ อระหันโตสัมมาส,สัมพุทธาเตสันติภวันตาน,านตังเอตปะปักานามายวะเทวตาสานิปติตาพระภิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิพิคเวเทวกายานังนามามิจกิติยิสามิพิคเวเทวกายานังนามามิเตสิสามิพิคเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถาเสอะตุกังมนัสสิกโรโฉภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตพิขุพระพุทโธปัจจโสูงพระประวัติตตะโวจะ สิโลกะมนุษยกัสสามิยัตถะปุมาจตัธสิตาเยสิติสิตาคีริขภรังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสีหวาสารีลาโลมาหังสาพิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปะสันนะมนาวิลาพิญโยปัญจะสเตยะยัตตวาวะเนกะปิละวัตเวตตววมัตยิสัทธาสาวกเกศาเทเนธเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานัถาพิโคเตจะอตตปะมาโกดุงสุตตาวาพุทธะศาสนัง เตสามประตูละหูยานังอามนุสานะทัศนังอเปเกสตามาตถุงสหัสังอาถาสัตติง สเตสตังเอเกศาสาน,นังอมริสานะมัตถสูงอัปเปเกนันตนตมัตถขุงทิสาสภาบุตาหุงตันจ่าสพังอภิญญายะวะวัคคิโตบานะจักภุมาตะโตมัตยิสัทธาสาวเกสาสเนีะเกสาสเสนรเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถพิโคโวเยวหังกิตตยิสัมมิคิราหิอนุปุพโสสัตตสหัสสาวะยาขาปุมากะปิละวัตบวาอิทิมันโตสุติมันโตวนะมันโตรสสิโนโมทัมนาพิกามุงพิกุนังสามิติงวะนังฉะสหัสสา เถหมาวตายะขานันตะวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตนะมันโตยัสสิโนโมทัมนาพิกามุงพิ่ขุนางสามิติงวะนางสาตาทิราติสหัสายะขานันตะวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตนะมันโตยัสสิโนโมทัมนาพิกามุงพิ่ขุนางสามิติงวะนางเวสามิตาปัจจัตสตายะขานันตะวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตนะมันโตยัสสิโนโมทัมนาพิกามุงพิ่ขุนางสามิติงวะนางกุมพิโรราชาทัยโกเวปุลัสะนิเวศนางพิโยนางสั สัตสหัสสังเนี่ยหานางปยิรุปาสติภูมิพิโรราชาไคโกโสภคาเสนมิติงวนางปุริมันจัตทสังราชาทัตตะัถโภภาษาสติคันทัพพนางอธิปติมหาราชายสศสิโสปุตตปิตะสะพระโวนชานามามหาปลาอิทิมันโตสติมันโตน้ำโตยศสิโนโมธมนาพิการูพิถูนางเสนมิติงวนางทักกินันจัตที่สังราชาวิถ um ุงโหตภาษาสติภูมิพันธนังอธิปติมหาราชายสศสิโสปุตตปิตะสะพระโวนชานามามหาปลา อิทิมันโตสติมันโตนะมันโตยัศสีโนมุทัมนาภิกรมุงภิกุนางสาวมิติงวนาปชิมันจัตพิสังราชาวิรูปโขภาษาสตินาคานางอธิปติมหาราชายัศสิโสอุตตปิตัสาข่าวโวรนะนามามหาพลาอิทิมันโตสติมันโตนะมันโตยัศสีโนมุทัมนาภิกรมุงภิกุนางสาวมิติงวนา อุตรันจักรที่สังราชาปุริโรฒัาสาสติยักขานางอธิปติมหาราชาย่าสิสโสอุตตปิตสะภาโวนทานามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนน,ตวน,น,ตวนามันโตย่าสิโินมณทัพนาพิการมุงที่ขุดังสนริติงวนังปุริมาที่สังทัร,ทรัตโถทักคเีเนลวิรุณหะโกปัชิมีนะวิรุปปะโกลุวิโรฒจารังที่สังจัตตโรเตมหาราชาสมันตาจัตตุโรทิสา ทัตทะลมานาอคังสุกะเววัณเนกะปิระวัฒเวเตสังมายาวิโนทาสาอคูวันจาริกาสถามายาติเตนทุเวเตนทุวิภูจะตวิปโตสหะจันทโนกามาเสโถจัตตินุกันทุนิกันทุจะปะนาโตโอปะมัญโยเทวสิโตจะมาติจิตตเสโนจะคันธพลนโลราชาชโนสัพโว อาคูปัญจสิโพเจวะติมพโคตูสุริยาวาัชาสาเอเตจันเยจาราชาโนคันทับพ,พาสรา,าชุภีโมทมนาพิกามุมพิกุนางสัมมิตินว่านางอาทคูนาภาษานาคาเวสาลาสาตัตตสกาการภรัสตระราอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาตทัตตารถาจัอาคูนาคายาสสิโนเอราวันโหมหานาโคาสสภัสสัมมิตินว่านาง เตนะคะราเชสาสา,าหารันติที่พาิชาปกิวิสุทธะจักรภูเวหายาสาเตวนามชาปตาจิตราสปนาอิติเตสศนามังอภยันตทานะคะราชาณมาสิสุสปปุสป,ปันนัโตเขามามกาสีพุโทโธสันหาหิวาจาหิวภูภูภูปะวะหะยันตานาคาสปนาสารณะนะกัางศูน,นุ์ผูทางชิตาวชิราหัตเธนะสม,มุทัางสุราสิตา าตโลวาสววาวะเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนโกาลักัญชามหาพิสมาสุราธานเวคสษาเวปาจิติติจิติจักปะหาดาโทนมูจีสหกันจาศพรางปริปุตตานังสเพเวโรชนามะกาสนาคิโตวาพระลิงเสนางราหุพัทพุกปาขะมุงสัมมโยธานิพัท,ทันเตอพิขุนังสัม,มิติงนางอาโปจัเทวาปัตว,วีจัเตโชวาโยตถางขะมุงวาลุณาวาลุณาเทวาสโสโมจัยะสสะสะสา,ส,าสหเมตตากรุณากายิกาอากูเทวายัสสิโน พระเสด็จสทากายาสเพนนานตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตน้ำโตจะสัตสิโนมุทมนาพิกมุพิขุนังสัมิติงวนังเวนุจาเทวาสาวรีจะอัสมาจะพุเวก่มาจันทสุปนิสาเทวาจันตมะคูบุรักิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุรสุริยมาคูบุรักิตาน้ขัตตานิบุรักิตวาอาคูมันทวรากาวาสุนางวาสโวเสโวสกุลก้าคาบุรินทโธพระเสด็จสทากายาสเพนนานตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตน้ำโตจะสัตสิโนมุทมนาพิกมุพิขุนงิตวนัง อา,าคาภูสาภูเทวาฉลามคิเน็ักคิสิขาธิวะอาริษกาจาโรชาจะจจาุจาม,มาปุภาทิพาสีโนวรุณาสะธรรมมาจัจจุราจะอเนชก,กาสุรยาลุสิลาอาคูอาคูวาสาวะเนสีโนคะเสเตสนา,ากายาสาเพนานนะตตวาน,นิโนอิทิมันโตสุติมันโตนะมันโตยสัจสีโนมนทัพนาพิกามุน,มานาพ,กพิกุลังสัมมิติงมะนาสมานามหาสมานามุสามาุสุตามาขิตาปทูสิกาอาคูอาคูวานโนปทูสิกาอาทาภูปะระ หาโยเทวาเย,ยจัโลหิตตวาสิโนโปรารคามหาปรารคาอาคูเทวาย,ยัสสิโนพระเสเตสนากายาสเปนนะตะวนิโนโอที่มันโตสุติมันโตน้ำโตย,ยัสสิโนโมุธมนาพิกม,มุนพิขุนังสันติงโนางสุกากรุมหาอารุณาอาคูเวกนัสสาฉา,ามมโอทาตะกายหาประโมคขาอาคูเทวาวิจักคนาสทามตาหาประชามิสการจเจย,ยัสสิโนฐนยังอาคาปชุโนมโยทิสา อภิวัตติทาเสตเตทัาสตากายาสเพนนนัตตะวันิโนอิทิมโตชุติมันโตันันโตยสัจิโนมทัมนาพิกมุงพิขุนังสัมติมะนางเขยาปุสตายามาตตการจยะสัจิโนสามพิตการามาเสถาจตินมาจะอาสวานิมาระนาติโนอาคูอาตะคูปริิมิตาท่าเสตเทท่าสตากายาสเพนนานัตตะวานิโนนามันไวเยนะอังขันสุงเยจันเย สัททิสาสาพระวุฒธาชาติมากีรงังโอคาตินาอนาสวังทักเขโมคาตรางาังนาคางจันทังวะอสิตาติดังสุขมมัมมาปรมโตจักรุณาอิทิมโตสาสนางมาโรติโสจะโสปคาสมิติงวะนา,งา,มมา,านางศาสตสปามารโอการนางมหาปรามาพิติปติอปุปปันโนสุติมันโตพิสมากายโยส,ส,สัสสิโสท่าเสถาอิสราอาคูปแบบเจกะวะสวัตติโนเตสัญจามัชตโตอาคาหาริโตปาริวาริโต เตจ่าสเพวิกันเตสินเทเทเวสภัมมะเกเมระเสนาพิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยังเอถะกันหัสสะพันทัถาราเกนะพันธมัตุโวสมันตาปริวาเรตมาโวคุณจิตถาโกชินยางอิธีตถามหาเสโนกันหัเสยางอเปศยิปานินาตระมาหจ่าตารางกตวานะเพระวังยะถาปวุสโกเมโกธนะยันโตสวิสุโก ัตตาโสปัจจุทาวติสังคุโตอสัยยังวเสตันจัสพังปิญญาญาวะวัคคิตจบานะจักรกุมาตะโตมันตยิสัตถะสาวกเกศสัสนีรเตมรัสเสนาพิกันตาเตวิชานาถาพิทโวเตจะอัตตปะปะกุฎุงสุตตะวสุตตะวาพุทธะสาสนางวีตระกาเคหิปะกมุงเนสังโรมัมปิอินชยุง สัพเพชวิชิตตสังคามาพยาติตาย,ยสศชิโนโอโมทันติสาปูเตหิสาวากาเตชนีสุตาติบทสวดที่แธรรมาจาักกับปวัตนสูตรเอวานเมสุตังเอกัสงาาาาาสมัยยังพัพวาคารานสิยามวิหารเติสิปตเนีวิคัเย,ยตัตตลโขพัพวาปัจว,วัคขี้เยพิขุวาแมนเตสิเทวเมพิคเวอันตาปะพัชเตนะ นาเสวิตพายโยจายังกาเมสุกามะสุขาริการนิโยโคลิโนกโมปุจชนิโกอนาริโยอนัตถสันิโตโยจายังอัตตากิรามอัฐานิโยโคทุโหนาริโยอนัตถสันิโตเอเตเตพิกเวอุปโภอุโภอันเตอนุปัคคามะมัสหิมาปฏิปทาตถาคเตนะภิสัมพิทาจักภูกระนียนักกระนีอุปัชมายะปิญญายะสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติ กัตมาจัสมาพิโกเวมัชิมาปฏิปทานตถาคตเณรอะพิสัมพุทธาจักกุภรณียะนะเกิดอนิยปสมายะปิญญาญาสัมโพธายะนิพพานายะสังวรตติอายะมิวะอริโยะทางโั้มัโกเสยญติทางสมาธิฏฐิสัมมาสังกโคสัมมาวจสัมมากรรมโตสัมมาอิชิโวสัมมาวายโวสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาพิโกเวมัชิมาปฏิปทานตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักกุภรณียะนะเกิดอนิยปสมายะปิญญาญาสัมโพธายะนิพพานายะสังวรตติ อิทังโขปนะพิคเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามราัมปิทุกขังโสกกปริเทวะทุกขะโทมะนะสุปายาสาปิทุกขาอภิเยหิสัมปโยโคทุกโขอภิเยหิวิปโยโคทุกโขยัำปิฉังนารปฏิตัมปิทุกขังสังคิเตนะปัจุบัทานาขันธาทุกขาอิทังโขปนะพิคเวทุกขาสมุทโยอริยสัจจังยายังตันหาโปนวัคคิปาณิทิราคะ สหคตาตาตาลาตะตาลาพินันทินีเสยยะธิทางกามตัณหาเพราะว่าตัณหาวิภวตัณหาอีทางโคปะนะพิคเวทุกขันิโรโทอนิยสัจจังโย,วยวตัสศยเยวะตัณหายะอเสสะวิราคะนิโรโถจารโขปฏินินสสะโขมุติอนารโยอีทางโคปะนะพิคเวทุกขันิโรธธรรมนิโรปฏิปทาอริยสัจจังอยายะมวะอริโยตัง อาจารย์ิโกมาโกสยาติทางสามาถิถิสมาสังกปรสมาวจาสามากัมโตสามาชิวสามาวยโมสามาสติสมาสมาธิอีทังทุกขังอริยสัจจันติเมธิภเวปุเพรนนิมิตติสุตธรรมเวสุจักขุงปุะปทียนังปุถะทิปัญญาอุปพิวิชาปุพิโลโกปุถปิตังโขปนิทางทุกขังอริยสัจจัางปริเนยยันติเมธิภเวปุเพนิมิตติสุธรรมเสุจักขุงปุถะาเทียนังปุถะทิปัญญาปุถปพิ ปนานิธังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมธิโกเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมเอมสุจักขงอุทัพปัติยานังอุทปยัพที่ปัญญาอุทที่วิชาอุททีโลกอุทัพทีตังโขปานิทังทุกขสมุทยโยอริยสัจจังตันติเมิโกเวปุเพอนันุสุเสุมเมสจักขงอุทัปติยานังทัพที่ปัญญาุทัทวิชาอุทัพที่โลกอุทัพที่ตังโขปานิังทุกขะ สมุทโยอริยสัจจังพินันติเมพิโกเอปุเพรนันนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัพปติยนานังอุทัพทิปัญญาอุทัพทิวพิชาอุทัพปติโอโลโกอุทัพปติ อิทังทุกขันธิโลทว์อริยสัจจัสัจจันติเมธโเวปุเพอนันนนุสเตสุธรเมสุจักขงอุทัพปยานังัพทิปัญญาทัพทิวิชาัพทิโลโกทัพทิตังโหปณิทังทุกขันธิโลทริยสัจจังสัตติกาตันติเมโเวปุเพอนันทิสุสตเจสุธรมเมสุจักขงอุทัพปยทนังขัพทิปัญญาขัพทิวิชาัพทิโลโกขัพทิตังโผปณิทังทุกขันธิโลทวอริยสัจจังสัตติกาตันติเมธีพิโคเีป สัจจันติเนพิโกเวปุเพอนมุตสุทธรมเมสุจัพขุองท้าพัทธิยนังเท่าที่ปัญญาเท่าที่วิชาท่าที่โลโกท่าที่อิตา อาทุท่าปีกทาปิตังโผปิธังทุขันิโรธามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมทิโคเวเพอนสุอนุสุตเตสุธาเมสุจักขงวิทาปะยนังทาปะัญญาวิทาปทิโโกทาปิตังโผปิธังทุกขะนิโรธาไมิมีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมทิโคเวเพอนุสุเตสุธมสุจักขงวิทาปะยนังท่าปะัญญาวิทาปทิโลโกท่าปิยาวักีวันจะเมทิโคเวเมสุจติสุอริยสัจเจสุเอว โหสิเลวตามหาที่กเวสัตเทวเกโรเกสมานเกสัพพะเมเกสัสมะนาพระมณียาบชาญยาสเทวมิสัยยานุตระังสมาสมุทิงอภิสัุขโธปจัญญาสิงห์กระตัวจักโคเมฆุเวเยศุจัตุสุอริยะสัจเจสุเอเันติปอิวัตถางทางวาทศากะรังะนธากุตังยานะกัสสังสุวิตสุทังอโหสิอาคาหาที่กเว สัตย์ว่าเกโลเกสัมมาโเกสภามาเกสัสสามนาครามานิยาประชาญาสัตเทว่ามิสายามิตารังสัมมาสัมมุติมิสัมมุตโตปจันญาสีนะนันจะปณะเมธะสัญญาอุทะปฏิอคุปาเมวิมุติอายามันติมาชาตินัตถิธานิอุนะพโวติอิุนะพโวติอธรรมโมจาะลัพาอัตมนาปัญจัคคิยาพิภูพกะกมโตภาสิตังอภินณตุงอมัสสิญจะปะยะเกยามุตัณสงปัญญามเนยามสมุตโตคุณทาสยวิปะชังมวิตมะลังธรรมะจักขุงธรรมปฏิยังกิติลมุตยธรรมัง ต่างนิโพธิธรรมมันติปวัตติเตจัพมาตตาธามะจักระเภูมาเทวาสัทธภุรุสาเวสุงอะตามาวตาภารานสียังสิสิจตะเนมิคัเยอนุตรังธามะจักรางปวัตติตังอปติวัตติยางสามเณรนาวาพระมณีนวาเทเวนาวามาเรนวาพระมิณาวาเกจันจิวาโลกะสมมิติภูมานางเทวนางสัทธังสุตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัทธมุสาเวสุงจตุมหาราชิกานางเทวนางสัทธังสุตวา ตาวะติงสาเทวาสัทธรมมิสาเวสุงตาวะติงสานางเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธรมมิสาเวสุงยามานางเทวานังสัทธังสุตวาสีตาเทวาสัทธรมมิสาเวสุงสุสีตานางเทวานังสัทธังสุตวานิมารณตีเทวาสัทธรมมิสาเวสุงนิมารตินางเทวานังสัทธังสุตวะปารณิมิตะวะสวัตตีเทวาสัทธรมมิสาเวสุงปารณิมิตะวะสวัตตีนางเทวาสัทธังสุตวะธรรมกายิกาเทวาสัทธรมมิสาเวสุงเอตัมโกตาภารณสิยังมิจิตเตยมิ นิโนวาเทเวนิวามาเรนิวาพัมนาวาเกนจิวาโรกัสันยมติอิทิหะเตนะคเนนะเตนะผุดตะเตนะยาวะพรมาโลพรมารโลกาสัตโอภูมิทั้คทั้งฉียัญจธทตุสสารสีโลกกาทาตุสังกปิสังปะกัมปิสังปะเวทีอัปปามนุจจะโอลาโลโอภาโสโสรเกปตุระโหสิอติกรริวัฏเทวาเทวานังเทวานุภาวาอัตโผพระว้าอุทานังอุทานเสศอัญญาสิวัตโผลโคนทานโยอัญญาสิวัตโพกันโกลทันโยติอิทิหังอาจะสัตโตโคนทันยศะอัญญาโคนทานโยตะเววะนามังอโหสิติ บทเสวตที่9พุทธานุสติ ยิติวิโสภักวารังสมาสมกทวิชาจารณสังปนโโตโลกวิทุในนุสตระกูิสธรรมาสาริสิสัตถาเทวมุสตรังคุโตปติบสวตทสิธามานุสติสวัสดิ์ขันงวตาตมโิสติโกวาการิโกอีปัสิโกปนิสิโกปจัตตังเวทิตตะโพวินยูยิตีบทสที่สิบสังขารนุสติสุปัตปันโศกพโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโศกพโตสาวกสัตริย์สังโคสาญาปัสิปันโศกพโตสาวกสัตริยิสังโคสามีจีปัสิปันโ อุวศที่สิบสองศตกววา สัคตวาพุทธะรัตนาโอสะังอุตมังวรังหิตังเทวามุนิสานังพุตเตชนาโสทินานักสันตุปตะวาสัพเพทุขาอุปปัสเบณติเตสัคตวาธรรมารัตนาโอสะังอุตมังวรังปะริราหิปะสามนังพุมเตชนาโสทินานักสันตุปตะวาสัพเพพยยาอุปปัสเบติเตสัคตวาสังฆารัตนาโอสาวอุตมังวรังอาภุเนยังปะภูเนยังสังฆเตชนาโสทินานักสันตุปตะวาสัพเพโรคาอุปปัสเบติเตโอสถทิสิสาพักษาชินนาบัญชรชยาสนากรตาพุทธาเชตวาาามรัังสหนงจตุัสสะวินสสรา ตันหังคาราเทียวยุพิธาตวีสตินายการสัพพิปปติทิตาไม่หางมัตเกเตมุนุสราเสเสปฏิทิโตไม่หังพุทโธธโมทวิโรจนเนสังโฆปฏิทิโตไม่หังอุเรศภพคพุนากรดูฮันทิเยเมียนุพุทโธสัิปุตโตสัทคิเนมมคารโนจวะมงเกตัคุณีสัทคิเนสัวเนมัยหังอาสุวันันทลางุลา ชาสโพจะมหานาโมพาสูงวงมโสตเกเกชโตปิตาขัสมิงสุริโยวะปะังกรนิสินเนนสิทิสามปโนโสพิโตมณีปุงมข้าุมารกัสโพเทโรมเหสุสิจตวรทษโพสมหาะันีย์นิจังปิฏาพาโคุณนงคุริมาโลจุปารีนาธาสิริเทลาปัญจะอิเมชาตานรเดติการมามะเศราฐีสิมหาเทราชิตวันโตชโนรัตระตาสรเนติเชนะอังคัมังคสุสิ สันทิตาลันังปุโตอาสีทักิเนเมตตาสุตการระชกังปัสโตอาสีวเมอังุลิมาลกังขันธโมลัปปิตานจะอาตานาติยะสุตการอากาสีชจังอาสีเสสาปการสันิตาชินานานาวะสันิตาสัตตากะรังกตาวะตาิตาทิ่สัญชาตาไปนะชติปัมวาอาสีสาวิเนยังหตุนันตชินติสาวโตเมสปิตกนะสตาสมุทพัญญชนเมชินาปัญชนามาชำพิภิหะรัตังพิตรเลสตาปเริมังสเพเตมหาภูริสาสะอิเจมวัมโตสุุตสุลชินา ตีนโตจรามิีนาปัญญาเชลยติปวสวที่1ิพาหุมหากาพาหุาสหัสพิณีนิสาวิธันตังทีเมฆลังิตโพไดะเสษนาลังคานาที่ทางกวิจารณชิตวามินโทตันเตชัสาผู้ิเตชืมังคลานีมาลาิเกมาที่ยียิบสัพระติงโนามปนาละววัคกะมะขะัตามาทัตถาขานขัดติสนันตวิจารณชิตวามินโทตันเตชัสสาผู้ติเตชืมังคานินาลาคิดนิกะชาวลังอธิมาทพูตังพาวัทคีจักกะมาสันนิราชุธามานัน อุคิตขาคข้ามาฏิหัตถสุทาวเรือนตังทางวันติโยสนับถังที่มาลวันตังอีทีวิสางตัมโนที่ตะวามินโทรกาเตะรษาพุตเตสมังคลานี้ตตวานกัดทตัางอีวะครับพิเนยาจัน จินจายะทุกถาววจนนางชนะการยมาเชสันเตนสโสมวิทินาชิตะวามินโพตันเตสาภกติเตชมังคลานีสัจจังวิหายมัติสัจจกรรเกตุนวาธาพิโรปิตมะนางอธิอัพพูตังปัญญาปทีปชาลิโตชิตวันมินโพตันเตสาภุติเตเชียมังคลานี้นันโทปนันทุพุชังวิพุชังวิหิตทิงหตเตยะเถระพุชเกนัทมาปยันโตอิทูปเทสุวิทินาชิตตะวันมุนินโทตันเตะสาภุติตเตยเชยมังคลานี้ทุกข่าวิพุเกนัสุิ ผู S <S ้ชัดยมังคละอัตคาอัตคาถาโยวาจโนทินันที่เนศรเตมตันทีกิตาลันนั่นเอกวีวิธานิสิปัตมานี้มื่ขังสุขังที่ขมือเนนโรสปันโยมหาการวิทิโกนาโถหิดายาสัพันนีนาภูเรตวัปานและมีสภากาโตสัมโพธิวุตมังคูเตนะสัจระเชนะหุตเจชมังมะคะลังชือยันโตโพธิยาโมเรยสัพยานังนั้นที่วัดในโมเองตวังวิจิตรโหอิเชจัสสีสังมังทะเลอราชิตพันลังเกศิเศษวิวิโกคาเดียพิเศษเกศพระพุทธนาคราปโตปโมตติสนกตัังงงล สุปะพาตังสุติตังสุโนสุนหุโทสุยิตาสุจัสุยิถังความมัจจาลิสุปัทคีนังการยิกรรมังมาจกรรมังปัทคีนังปทัทคีนังมโนกรรมังปนิทีเตปทัทคีนาปทัทคีนานิกัตตวานะระพันตะเถรทัทคีเนเพราะวัตุสัพพมังคลังรักันตุสัพเทวตาสัพพพะุทธันความเวนะสตาสุตีพุนตเตเตพราะวัตุสัพพมังคลังรักันตุสัพเทวตาสัพพะธัฒมานุภาพเวนะสนาสุตีพุนตเตเตพราะวัตุสัพพมังคลังรักันตุสัพเทวตาสัพพะสัทธานุภาสธิพเต โสดที่สิบหปฏิทานคากายาเทวตาสันต ika, refined, tomatoes, er break, ิวิหารวาสินีถืเปกัเลย์โพลที่กัลเลย์ตหญิงต่หิงตาธรรมมัทนาเพราะวันตุกภูชิตาโสถิงกรลมเตทะวิหารมาเทเรศีราจัมรชานาวกาจพิฆวโวสาราพิการทานาปฏิอุปาสกาธามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัปปานาปูตาสุพิตาเพราะวันตุเตชลาภูชาเยปิจะอันตสังคบวาสังเสริฐชาตาอัตโมปปาติกาปัญญาณิกังธรรมวรังปฏิ จะเตจะไปเปลีทุกขะสะกรรนตุสังขยังาตุสจดังสตังขโมนธรรมธทราจักรุกราสังโฆโหตุสัมโควะอัายาจัจิตายะสัมเมรักตุสัตโมสัพเปติธรรมะจาริโนวุติิสัมปะปนเลยามะธรรมีอริยปเวทิเตปัสนนาโหตุสัพเปติปานิโนพุทธศาวเสนธรรมะทาราปเวทสันโตกาเลเจโมปวาสตุพุทธิภาวยาสัตตานางสนิทังเมตุเมตนิงบางตาปิตาจะอัจฉริยะนิจังลักขันติปิตตังเอวังธรรมีนราชนะภาษาลักขันตุสัพพทา บทสวดที่6เทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตาเจนิทุกขาปยาปตาเจนิปยาสงกปตาเจนิสงกาโหตุสัพเพวิปบาลนิโนเอตาวตาจามิหีสัพปตังบุญยัตสัพปะตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทิยาทานังพระทันตุสัทธายะสีลังราขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหตุพระจันตุเทวตาคาตาบทสวดที่17สุมาคลาคาถาโหตุสัพพังสุมาฆังราคัมตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุ มุขภาเวนะโสตีหุตุนิรันตลังหุตุสัพพังสุมาลังมาลุศักขตุสัพเทวตาสัพพะธมานมุขภาเวนะโสตีหุตุนิรันตลังศักหุตุสัพพังสุมาลังมานตุสัพเทวตาสัพพะสังพางมุขภาเวนะโสตีหุตุนิรันตลัง สัพเพพุทธาภระปตตาปเจกานันจะยังพลังหตานันตเตนาณักัันจะเตยััังงพลตานนเตเชนะรักขังคันธานิสัพพโสสัพเพพุทธาภระปตตาปเจกานันจะยังพลังหลานตานันจะเตยเชนะรักขังคันธานิสัพพโสสัพเพพุทธาภระปตตาปเจกานันจะยังพลังหลานตานันจะเตยเชนะรักขังคันธานิสัพพโสสัพเพพุทธาภระปตตาปเจกานันจะยังพลังหลานตานันจะเตยเชนะรักขังคันธานิสัพพโสสัพเพพุทธาภระปตตาปเจกานันจะยังพลังหลานตานันจะเตยเชนะรักขังคันธานิสัพพโสสัพเพพุทธา พระประตาปเจกนันจะยังพลังหลานตาณันจะเตยชนะระขังปัญธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระประตาปเจกนันจะยังพลังหลานตาณันจะเตยชนะระขังปัญธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระประตาปเจกนันจะยังพลังหลานตาณันจะเตยชนะระขังปัญธามิสัพพโสเพื่อรูปภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรอนิงงแห่กานิสงส์แห่งการบูชาพระตัณฑ์ไกลด้วยการสาธยายบุตรส่วนมนตร์ พระสุภคราพริฤและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้คนจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทวดาตั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนอนุโมทนาแล้วโปรดอนุโมทนาให้แก่ข้าพเจ้าและ้วะัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีหรือไม่ภูมิสแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปริตจงสำเร็จศักดิ์สิทธุประการเทอญ บุญกุศลของข้าพระเจ้าทั้งหลายอ,อันเกิดจากการสมนน์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นผู้ทบบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีศรัทธา่วมสนวสมนน์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดภัยจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิน้นประสบความสาเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมที่ธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาและเจริญรุ่งเรืองพิจคคารณารถีทั้งส ขออนุมโมทนาบุญกับ,กบครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน